อันนี้ก็เรียก exotic หน้าบี้
ครับ อ๋อครับผม
เป็น exotic หน้าบี้จ้ะใช่ ถ้าอย่างนี้เป็น Scottish Fold จ้ะ
ครับ
นี่
ติดโฟนะ
ครับอันนี้เป็น Scottish Fold อย่างเงี้ยราคาอยู่สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าครับผม
ใช่มีใบมีอะไรให้วัคซีนฉีดแล้วครับ
ใบเพชรมีหมด
มีให้ครับใช่ อันนี้ที่อันนี้เมื่อปีแล้วนี่ส่งเข้าวังไปตัวหนึ่ง
อ๋อ
เนี่ยครับท่านท่านมาไปตัวหนึ่ง เนี่ยครับเจ้าพ่อหญิงเอาไปตัวหนึ่งเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวเดียวกัน
ครับ
แต่นั้นราคาแต่นั้นราคาอยู่ที่อยู่ประมาณแสนห้าพี่
ต้น อาคิตะ
อากิตะครับพี่อเมริกันอากิตะ
ครับสวัสดีครับ ร้าน Nutty Baby Dog เหมือนเดิมครับ ชุดนี้จะเป็น mini Jack Russell นะครับผมหรือว่าพี่เขาเรียกว่า
ครับผม
mini Jack นะครับผมทีเด็ดของทาง
ครับ
ทางร้านเราเลยประจำเดือนนี้นะครับผมก็คือจะเป็น English Bulldog สี lilac นะครับผมจะเป็นของหายากเลย น่ารักมากใช่ครับผม น่ารักมากๆครับอันนี้ <laughs> rate ปีใหม่นะครับเผื่อแบ่งแบ่งลูกค้าได้เลี้ยงเป็นเพศเมียด้วยวัคซีนครบแล้วก็จัดไปครับราคาสามหมื่นแปด
ครับผม
ใช่ครับถ้ามาจากทางเพจเดี๋ยวจัดราคาเหมือนเดิมให้ครับ
โปรปีใหม่นะพี่ครับผม
โปรปีใหม่ครับเดี๋ยวจัดเพจ
อันนี้เดินหลบเข้ามาซอยด้านในแล้วครับทุกคนก็บรรยากาศ เป็นแบบนี้เนาะบางร้านก็มีสัตว์เลี้ยงเยอะอยู่ครับบางร้านก็ เหลือน้อย <coughs> วันนี้ก็จะเห็นนักเรียนมาเดินตลาดมาก เป็นพิเศษ น่าจะมาเที่ยวกันนะแล้วก็นี่มีนก มาดูลูกป้อนร้านนี้ครับราคาเท่าไหร่ อืม
โอ้ยนั่นตัวเบอร์เลยนะ
So many in Germany. Yes.
Where you come from?
Germany.
อืม
Germany.
Yes.
อ๋อ very good.
ตัวเบอร์เลยนะ
Yes, I have many, many, many.
ตัวนั้นตัวเหลือง
เออ you have
Yes, I.
อ๋อเขาบอกมีนกเยอะบ้างเขาอะ
โทษนะครับราคาเท่าไหร่มาครับ มีราคาเท่าไหร่มั้ง
มีเริ่มต้นสองพันสอง
สามพันสองครับผม
Oh, no. <laughs> Oh, no, this no have.
อันนี้ sun ใช่ไหม sun
Oh, oh, only Perhura.
sun เท่าไหร่ฮะ
เนี่ย
This Aratinga.
Yes, beautiful.
Yes.
อืม ต้นนะพี่ sun นี่เท่าไหร่
เริ่มต้นสองพัน สองครับ
สองพันสองครับผม
Wow, so many.
ใช่ครับ แต่ถ้าพวกติดเหลืองเยอะก็สองพันห้าสองพันหกแล้วแต่
ครับ อ๋อครับผม
นี่เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ cockatiel
อันนี้ cockatiel ครับ
เขาก็เทลเท่าไหร่
albino ถ้า albino size unicorn พันสองครับถ้า lutino ก็มีตัวละพันตั้งแต่ตัวละพัน
พันสอง ตัวละพันครับผม
ของน้องไม่มีมองไม่มีให้มองอ่ะ
monk วันนี้ไม่มีครับวันนี้มี ringneck ม
แหมคนฝรั่งนะเขาอยากได้มองอ่ะ
ี Senegal ครับ
อืม
เขากั้นไว้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่มีมาใช่ไหม
นี่มี Senegal
เอ๊ะไอตัวเนี้ยมันเป็นตาสีฟ้าเนี่ย
อย่างนี้เท่าไหร่
Senegal หกพันครับ
หกพันนะครับผม
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นอ่า crimson conure ครับ
อ๋อคิวสันเหรอ
พิมสันเท่าไหร่พิมสัน
crimson พันหกครับ
พันหกอืมครับผม ขอบคุณมากนะครับ ราคาก็ประมาณนี้นะลูกป้อน โอ้ อันนี้เป็นไซส์เกาะคอแล้วเนี่ย
ขาใหญ่เลยอ่ะ
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้โครงสร้างมันใหญ่
ป้ารู้ว่านั่นน่ะ
โครงสร้างมันใหญ่
ตัวนี้เท่าไหร่นะ
ถ้าลิงเน็ตเหลืองห้าพันห้าครับ
ครับ ห้าพันห้าครับลิงเน็ต
ถ้าป้าซื้อไม่ถึงนี่
จ๋า
อืม
ถ้าป้าจะเอาไม่ถึงห้าพันห้า
ก็ลดได้กันถ้าป้าอยากได้ก็
โอเคนะทุกคนนกก็ประมาณนี้ขอบคุณมากนะครับผม
ว่ากันได้
ราคาลูกนกนะประมาณนี้เลยช่วงก่อนปีใหม่
การรับ
อืมมาด้านในแล้วทุกคน
ชั่นให้ เดี๋ยวจะให้พี่ฟ้าไปเดี๋ยวอันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะไม่ต้องมีแบบเขาแค่จะทาสีแล้วก็แต่ง
มีโปรโมชั่นเนาะบอลไพทอนอืม แสงไฟวิบวับวิบวับมาก อืม มีใบเพชรเนาะตัวนี้สามพันห้า ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
พี่ฟ้าอีกอย่างไอ้ลามิเนตที่บ้านอะอยากให้พี่ฟ้าเข้ามาทำให้หน่อยได้ไหม
ด้านในก็เป็นโซนขายพวกอ c เซสซอรี่เนาะสำหรับเลี้ยงสัตว์เลี้ยง แล้วก็มีน้องหมาน้องแมว นี่ น้องหมาน้องแมวนะครับพี่ เดี๋ยวลองถามราคาดูไหมร้านนี้ เดินไปดูกันดีกว่าครับผม โอ้แสงไฟวิบวับวิบวับปกติใช้กล้องอีกตรงถ่ายนะวันนี้ใช้ GoPro ปรับความถี่มันไม่ได้เนาะ ภาพมันก็จะวิบวับวิบวับหน่อยนะวันนี้
เล่นก่อนได้ไหมไอเออจะเล่นก่อนคุยก่อนใจครับก็จะยาวเดินกลับมาลูกเออเดินกลับมาพี่ถามมี
โอ้เสียง แสงไฟวับวับวิบวับ
สวัสดีครับดูก่อนได้ครับไปดูก่อนได้เลยจ้า
อืม
ลองลองมือนะลองมือนะ
ร้านนี้น้องแมวบาร์เลยนะ
ครับผม
โทษนะครับพี่มีราคาเท่าไหร่ไหมครับตอนนี้
ราคามีหลายราคาเลยพี่มีตั้งแต่ราคาประมาณสองหมื่นสองสองหมื่นห้า
อ่าครับผมครับ
สามหมื่นแปดครับผมเดี๋ยวบอกให้ดูได้นะเป็นพันสฟิงครับ
ครับผม ได้ครับ ครับ
ราคาอยู่สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้านะครับผม
ครับถ้าเป็น Scottish Fold อย่างนี้ราคาอยู่สองหมื่นห้า
สกอตติสครับผมสองหมื่นห้า
อ่านี่ Scottish Fold สองหมื่นห้าถ้าเป็นตัวเปอร์เซีย exotic หน้าบีบี
อืมครับผม
อย่างนี้จะราคาอยู่ที่ประมาณหมื่นแปดอย่างนี้ก็เรียก exotic หน้าบี้
ครับ อ๋อครับผม
ครับเป็น exotic หน้าบี้จ้ะใช่ ถ้าอย่างนี้เป็น Scottish Fold จ้ะ
ครับติดโฟนะฮะ
นี่ ครับอันนี้เป็น Scottish Fold อย่างเงี้ยราคาอยู่สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าครับผม
ใช่มีใบมีอะไรให้วัคซีนฉีดแล้วครับ
ใบเพชรมีหมด
มีให้ครับใช่ ถ่ายร้านไปด้วยพี่เผื่อพี่ลง
น้องหมา
ยูทูบฝากด้วยครับ
อ๋อ Baby Dog and Cat นะครับ
ถ่ายได้พี่ปกติเขามาลงมีมาลงอยู่ทุกวันทุกอาทิตย์แต่พี่เขามาขอถ่าย
อ๋อครับผม ครับ
ถ่ายได้เลยพี่ไม่เก็บตังค์ถ่ายได้เลยเช่าเช่าครับพี่
หมาอย่างเงี้ยเท่าไหร่พี่ เชาเชา
เช่าเช่าหกหมื่นห้าพันบาทครับพี่
หกหมื่นห้าพันบาท
ใช่เช่าเช่าหกหมื่นห้านี่อากิตะ อันนี้ที่อันนี้เมื่อปีแล้วนี่ส่งเข้าวังไปตัวหนึ่ง
อ๋อครับผม
เนี่ยครับท่านท่านมาไปตัวหนึ่ง
อืมครับ
เนี่ยครับเจ้าพ่อหญิงเอาไปตัวหนึ่งเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวเดียวกัน
ตัวไหน
อันนั้นราคาตัวนั้นราคาอยู่ที่อยู่ประมาณแสนห้า พี่
อาคิตะ
อากิตะครับพี่อเมริกันอากิตะหายากครับพี่
แสนห้าเนาะ
ตอนนั้นแสนห้าพี่ มันก็มี Welsh Corgi มี American Bully ครับมีดาเมเชียนจ้ะ
อืมครับพี่ครับ
มีหลายราคา
โอเคพี่
ครับ
ฝากร้านได้พี่
ครับผมร้าน Baby Dog and Cat ครับผมฝากด้วยครับผมอยากมีภาระแวะมาได้นะ
<laughs>
ร้านเปิดทุกวันครับพี่ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับครับผม
ได้เดี๋ยวลองถ่ายเก็บเก็บรายละเอียดดูก่อน
Baby Dog and Cat นะทุกคนนี่ครับผม
แต่ถ่ายตัวไหนพิเศษเอาออกมาได้พี่
อ๋อครับผม
บอกได้เลย หยิบออกมาได้เลย
โอเคพี่
สอบถามได้นะ
เดี๋ยวครั้งหน้าขออนุญาตมารีวิวนะพี่นะ
มาเลยพี่มาเลยพี่มาเสาร์อาทิตย์นะ
ปกติมาเสาร์อาทิตย์แล้วอ๋อได้ครับผม
มาวันเสาร์ช่วงบ่ายๆอ่ะ เพราะมันจะมีอยู่ประมาณสามถามได้ครับ
ร้าน Baby Dog and Cat นะผมมาเดี๋ยวครั้งหน้าจะมารีวิวนะวันนี้ก็เก็บบรรยากาศชั่วคราวไปก่อน นี่ โอ้น้องแมวร้านนี้นี่ครับ มีสนมากเลยดูปีนปีน <laughs> ปีนไข่ขึ้นมา อืม โอเคครับผมเดี๋ยววันหลังมารีวิวนะฮะวันเสาร์อาทิตย์ อ่าน้องแมวน้องแมว อันนี้เป็นโซน เอ เอส พี นะทุกคนก็จะมีน้องหมาน้องแมวที่อยู่ในห้องแอร์ห้องกระจกเลยนะ บรรยากาศประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยว มีโอกาสวันหลังจะมารีวิวนะครับผม นี่ร้านนี้ อืมน้องแมวร้านนี้นะอืม ก็โซน เอ เอส พี นะทุกคนก็จะมีน้องหมาน้องแมวจากทางยุโรปมาขายนะโหราคาก็หลักหมื่นยันหลักแสนนะ ถ้าใครชอบสุนัขราคาแรงๆหมาแมวราคาแรงๆก็มาเดินโซนนี้นะผม คุณภาพก็โอเคนะ เหมาะสมกับราคาอยู่ครับ นี่ อืมตัวนี้นอน
ครับพี่
อืม
อ๋อตัวนี้เหรอครับตัวนี้สองพันแปด
<coughs> ตัวใหญ่มาก โอ้นี่ครับเป็นกล่องนี้เลยนะใส่ เก้าพันห้า มาร้านนี้นะเคยมาถามราคาก็มีอยู่สองสามสายพันนะ ราคาก็หลักแสนนะ รถกระบะดีๆคันเลยครับผมราคา อันนี้ก็จะเป็นพวกอ c เซสซอรี่สำหรับสัตว์เลี้ยงครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกกระต่ายนะวันหลังเดี๋ยวจะมาลองหาดูร้านรีวิวดูนะครับ
เพราะว่าส่วนมาก
ร้านแมว
ก็รู้ว่าไม่ต่ำกว่าห้าหกหมื่นเวลาไปได้อะเออนี่มีอยู่แต่ป๋ามาร้านหน่อยนะนะรบกวนหน่อยเมื่อกี้ไปที่ร้านแล้วไม่เจอ ครับ
อืม
อะไรนะฮะ
ก็บรรยากาศตอนนี้ก็ ประมาณนี้นะครับผมทุกคน
พี่ขนาดนี้
ไม่เราไม่มีตังค์ซื้อหรอก
อ่าเมื่อกี้เดินชนกับพี่คนหนึ่ง
หมามาแล้วรัก
โอเคครับผมเดินถ่ายต่อนะทุกคน
อ๋อหมาลูกหมาออกมานะเคยซื้อหมาไปเลี้ยงแล้วรัก
อืม นี่ครับนี่ครับ
เลี้ยงแล้วรักแล้วก็ ลูกมาเพิ่งยังไม่ขายเพิ่งสามเดือนกว่า
น้องหมาน้องแมว
เนี่ยสามเดือนกว่าเพิ่งจะให้ผมช่วยมาขาย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
สวัสดีเจอ น้องหมานะครับผมร้านนี้ร้านพี่นัตตี้นะนี่ เดินดูบรรยากาศคร่าวๆ ขอถ่ายบรรยากาศคร่าวๆหน่อยพี่นะ
เอาเลยครับพี่ข้างในเลยพี่สบายสบายเลยพี่
อืมวันนี้
ครับ
โอเคครับผม
คอกี้ตัวนี้อยู่หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
ไซบีเรียน ไซบีเรียนหรือ
ไซบีเรีย
ไซบีเรียน
No woolly coat beautiful
อืม
woolly coat no no husky
นอน
two two months ten days
ด้วย
yeah
เอพี่
ไม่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 เหมือน
ครับผม
ขออนุญาตถามราคาหน่อยนะครับผม
ยายครับสวัสดีครับร้าน Nutty Baby Dog เหมือนเดิมครับชุดนี้จะเป็น mini Jack Russell นะครับผมหรือว่าที่เขาเรียกว่า
ครับผม
mini Jack นะครับผมตอนนี้ราคาอยู่ที่
ครับ
เก้าพันห้าร้อย บาทครับ
อ๋อครับผม
ใช่ครับมีทั้งผู้ทั้งเมียเลยน่ารักน่ารักวัคซีนหนึ่งเข็มเหมือนเดิมครับผม
ครับผม แล้วก็
ลงมาด้านล่างนะครับอันนี้จะเป็นทีเด็ดของทาง ทางร้านเราเลยประจำเดือนนี้นะครับผมก็คือจะเป็น English Bulldog สี lilac นะครับผมจะเป็นของหายากเลยน่ารักมากใช่ครับผม
อร่อยจังเลย
น่ารักมากๆครับ <laughs> ปัจจุบันน้องอายุสามเดือนครับผมเป็น
สามเดือนนะครับผม
ลูกสุนัขเอ่อที่เป็นพ่อพันธุ์นำเข้าจากอเมริกาโดยตรง
อืมครับผม
ใช่ครับตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับพี่คอกเดียวกัน
เท่าไหร่พี่ตอนนี้
ตอนนี้เอ่อปกติราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่นห้าพัน นะครับแต่ว่าตอนนี้เราเรทปีใหม่นะครับเผื่อแบ่งแบ่งลูกค้าได้เลี้ยงเป็นเพศเมียด้วยวัคซีนครบแล้วก็จัดไปครับราคา
อืมครับผม ครับ
สามหมื่นแปดพัน
ครับผม
ใช่ครับถ้ามาจากทางเพจเดี๋ยวจัดราคาเหมือนเดิมให้ครับ
อ๋อ โปรปีใหม่นะพี่ครับผม
<laughs> โปรปีใหม่ครับเดี๋ยวจัดเพจเอ่อถ้ามาจากทางเพจบอกได้เลยครับเดี๋ยวจัดราคางามๆให้เลยตัวนี้คอกี้ครับ
กอกี้
น้องเหลือตัวสุดท้ายของคอกครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับโปรปีใหม่เหมือนกันขึ้นมาจะเป็นไซบีเรียนะครับ
ครับผม
Woolly Coat
ครับ
ตอนนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ครับ
ครับผม
นี่ครับ
อืม
ใช่ครับผม
แล้วก็
และขยับมาเป็น Cavalier King Charles ตัวนี้จะเป็นลูกสุนัขที่ลูกค้าฝากขาย
อืมครับผม
นะครับผมใช่ครับก็ราคาจะไม่แรงมากครับจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาท
ครับผม
ใช่ครับแล้วก็จะมาเป็นอ่า บีเกิลอ่าบีเกิลครับผม บีเกิลราคาเลี้ยงเล่นครับสนุกสนุกนะครับหกพันห้าร้อย
ครับ หกพันห้าร้อยครับผม
หกพันห้าร้อย บาทใช่ครับผม ใช่ครับแล้วก็จะโดดมานี่ครับ
นี่เลยครับผม
อันนี้อ่าสุนัขปลายปีต้องมาต้องมีนะครับเฝ้าบ้านบางแก้ว
บางแก้ว
ลูกสุนัขพันธุ์บางแก้วนะครับสวยๆเลยน่ารักน่ารักเลย นี่ครับมีสองตัวนะครับเป็นเพศผู้ทั้งคู่น้องน่ารักเลยครับปัจจุบันสี่สิบห้าวัน ใช่ครับผม สุนัขไทยที่ไว้ใจได้มากที่สุด
ครับ
ใช่ครับผม
เท่าไหร่ครับพี่อย่างนี้
ตัวนี้บางแก้วอยู่ที่เอ่อเก้าพันห้าครับ
เก้าพันห้าครับผม
ใช่ครับ
มีตัวไหนอีกไหมอ๋อ
แต่ก็จะมี French ครับผมตัวนี้เซลล์อยู่ครับทั้งคู่เลยนะครับ
นี่
ตัวละหมื่นสามพันห้าร้อย
หมื่นสามพันห้าร้อย
ใช่ครับ เป็นเพศเมียทั้งคู่เลยครับ เป็น French Bulldog
ครับ
ใช่ครับผม
โปรปีใหม่เหมือนกัน
โปรปีใหม่เหมือนกัน บอกได้ครับมาจากทางเพจเดี๋ยวลงให้หน่อยหนึ่งแล้วก็อีกอีกชุดหนึ่งที่อยากนำเสนอเลยนะครับ ก็คือชุดนี้เลยครับผม ตัวนี้เป็นลาบราดอร์รีทรีเวอร์ของหายากครับ เป็นลาบราดอร์สีช็อกโกแลตครับผม ที่ทุกคนตามหากันนะครับ เป็นสีช็อกโกแลตเลย สวยๆเลยครับ เนียนทั้งตัวราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
ใช่ครับผม วัคซีนแล้วนะครับ น่ารักน่ารักมีผู้หนึ่งเมียหนึ่ง
ครับผม
ได้ครับผมยังไงฝากทางร้านด้วยครับผม
โอเค ครับ
ขอบคุณมากนะครับเป็นโปรปีใหม่ครับ
ครับ
ถ้ามาจากทางเพจแปดริ้ว
อ่าช่อง
ช่อง
New Golf Story ครับ
อ่าฮิวกอฟสตอรี่นะครับผมก็คืออ่าบอกได้นะครับทางร้าน
ครับผม
Nutty Baby Dog จัดโปรปีใหม่ให้ถ้าบอกว่ามาจากทางเพจยินดีลดพิเศษให้ทุกคนครับ
ครับ อืมครับผมโอเคพี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ
นี่ครับผม โปรโมชั่นนะครับผมตอนนี้ปีใหม่ อืม บรรยากาศสัตว์เลี้ยงครับร้านพี่นัตตี้ฮะ โอเคพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ Where you live in Thailand? No. Bangkok. This English Bulldog? Yeah. พี่มีแบบว่าคนในเพจถามปลอกคอแบบเทพๆมีไหม
ปอกคอ
เนี่ยพี่พวกปลอกคอทองอ่ะ อันนี้ร้านพี่ผมเอง
อ๋อครับผม
แมวถ่ายไหมพี่ แมว
ถ่ายครับผม
ผมขอให้ไหม
ครั้งหน้าเลยทีเดียวป่ะพี่เอามา
ได้ได้ เดี๋ยวบอกไปให้เพราะแมวร้านน้องมาเปิดใหม่ก็แมวของน่ารักอยู่พี่
อืม อ๋อครับผมได้ครับ
เป็นพวกแมวแบบไม่มีขนนะพี่ แมวสฟิงค์อ่ะ
ถ่าย ถ่ายได้หมดแล้ว
ที่ถ่ายมายังยังยังมีกลับมาหานะ
มีอยู่ไหมครับ
ตั้งแต่พี่เป็นไอ้นะแปดริ้วอะไรอ่ะใช่ไหม
แปดแปดริ้วฟอพัด
อ่าใช่ใช่ใช่ เนี่ยเข้าบ้านอย่างนี้สองสามทุ่มทุกวัน
<laughs> อ๋ออย่างนั้นไม่คุ้มครับพี่
เฮ้ย
<laughs> ถ้ากลางวันไม่อยู่บ้านไม่คุ้มเท่าไหร่
ไม่อยู่พี่ไม่ไม่ต้องใช้คำว่า
ปกปกติค่าไฟเท่าไหร่พี่
ของผมเหรอที่บ้านอะพี่ประมาณสี่
ฮะ สี่พัน
สี่สี่ถึงห้าพันใช่พี่
อ๋อ
บางเดือนบางเดือนมีถึงหก
คือหนักใช้ไฟกลางคืนเปิดแอร์อะไรพวกนี้เนาะ
ใช่มันอยู่กันเอ่อถ้าหลานมาก็ประมาณหกพี่เพราะว่าผมอยู่ประมาณสี่คนในบ้านนะ
อืม ครับ
ก็แอร์ทุกห้องแล้วก็ห้องโถงแล้วก็เปิดแอร์วันไหนเพื่อนมาก็กินเหล้าก็เปิดแอร์
ใช่ครับผมบางคนแบบใช้ โอเคครับผมทุกคนวันนี้ไปรีวิวร้านน้องหมานะครับพี่นัตตี้นะนี่ โอ้ร้านนี้มีงูเหมือนกันนะโอ้ยงูอะไรเนี่ยอันนี้ อืมงูอะไรเอ่ย ไม่รู้จักเนาะ ขายทูน โอ้ร้านนี้งูเยอะเดี๋ยววันหลังมาขอรีวิวกันนะทุกคน โอเคครับผมวันนี้บรรยากาศก็เท่านี้เนาะจตุจักรอุ้ยร้านนี้มาเปิดด้วยนี่มีลิง ว้าว เท่าไหร่นี่น้องลิงอืม ราคาน่าจะอยู่ประมาณ สามหมื่นถึงสี่หมื่นเนาะลิงมาโมเสส ราคาก็จะไม่ฉีกกันเยอะประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นขายอาหารปลาเนาะแล้วก็พวกออกซิเจนอุปกรณ์ เกี่ยวกับพวก เลี้ยงปลาซะส่วนใหญ่ อืม โอ้ยังมีร้านนกฟอร์พัดอยู่นะตอนนี้ ลูกป้อนฟอร์พัด ตอนนี้ฟอร์พัดก็ ยังมีขายอยู่ บ้านสัตว์ประหลาดนะนี่ก็มีงู โอเคครับผมวันนี้ บรรยากาศตลาดสัตว์เลี้ยง วันนี้ก็โอเคนะจบเท่านี้กันแหละครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีหลังปีใหม่เนาะวันนี้ก็มาอัปเดตบรรยากาศให้ชมช่วงก่อนปีใหม่ ก็ เดินถ่ายไปหลายร้านอยู่นะครับบางร้านก็ ของน้อยนะบางร้านก็เตรียมของอีกทีก็หลังปีใหม่เลย โอเคนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ